ตรา สัญลักษณ์ประจำจังหวัดตรัง เป็นรูปสะพานกระโจมไฟ รูปต้นไม้และรูปภูเขาค่ะ รูปกระโจมไฟนะคะ รูปต้นไม้ค่ะ และรูปภูเขา เป็นตราประจำจังหวัดตรังนะคะ รูปสะพานกระโจมไฟหมายถึง จังหวัดตรังเป็นเมืองท่าทำการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมาแต่โบราณค่ะ รูปต้นไม้หมายถึงจังหวัดตรังเป็นแหล่งกำเนิดยางพาราของประเทศไทย รูปภูเขาหมายถึงจังหวัดตรังมีพื้นที่เป็นเนินสูงสูงต่ำต่ำสลับด้วยภูเขาใหญ่เล็กค่ะ ก็คือรายละเอียดของตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดตรังนะคะเด็กๆ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ